อันนี้ทำทุกปีได้เลยอย่างต่ำ
ใช่ใช่ผม
เออเบื่อแล้วอะ
เคยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เคยเห็น ดูมันก้องปลอมเลยนะ ลูกมันปาดอยู่ไหนวะ ไม่ใช่
เมื่อกี้ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทมีห้าสิบบาทไหมทอน
ยังไม่ห้าร้อย
เออมีห้าร้อยก็ห้าสิบ
ก็มีตัวมามาละ
เขาไม่มีทอนหรอเป้ก็เป็นห้าร้อยเขาไม่มีทอน
ขายตรงไอ้ตรงนี้มานานนานหรือยัง
ครับนานแล้วครับ
ครับ แล้วต้นสาลาตรงนี้ คิดว่ามันประมาณอายุเท่าไหร่
ประมาณสามสิบกว่าปีครับ
อืม ทำไมมันออกลูกเยอะมากเลยฮะว่า
เยอะเพราะอายุมันแก่แล้วตอนนี้ ประมาณสามสิบกว่าปี เวลาชาวต่างชาติมาก็มาเลนะ
อืม
หรือสิงคโปร์เขามาเขาก็ ที่นับถือพุทธนะฮินดู เขาจะเอาดอกดอกดอกเป็นสีชมพู เอาไปบูชาเขาจะเก็บดอกไปบูชาตามพุทธประวัติ
อืม
แต่มันเป็น ต้นไม้พุทธประวัติตำนานมันเยอะ อันนี้มันปลูกตามวัดตามโรงเรียน ให้เขาศึกษาพุทธประวัตินะครับ
อืม
อืม ร่มรื่นดี ตามรอยพุทธประวัติ ครับ